ประกันชีวิตตลอดอายุ 90 ปี คุณค่าที่คุณไม่ควรพลาด ความมั่นคงและการสร้างอนาคต ที่มั่นคงเป็นสิ่งที่คุณต้องคำนึงถึง และแบบประกันตลอดชีพอายุ 90 ปีคือเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยคุ้มครองคุณและครอบครัว ในทุกสถานการณ์ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความคุ้มครองชีวิตที่ยาวนาน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เบี้ยประกันจะคงที่ และคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการปรับเบี้ย เมื่ออายุคุณเพิ่มขึ้น สามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้เหมาะสม คุณสามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยตามความต้องการของคุณ ให้คุณมีความยืดหยุ่นในการบริหารการเงิน การลงทุนและมูลค่าสะสม ประกันตลอดอายุมักมี ส่วนผสมการลงทุน ช่วยให้คุณสร้างมูลค่าสะสมที่จะช่วยในเรื่องของการเงินในอนาคต ขั้นตอนง่ายๆ ติดต่อเราวันนี้นะครับ เพื่อคำแนะนำจาก นักวางแผนการเงินมืออาชีพ และเริ่มต้นวางแผนอนาคตให้คุณมั่นคง เชื่อมั่นและเลือกประกันชีวิต ตลอดอายุ 90 ปี เพื่อปกป้องสิ่งที่คุณรักอย่างแท้จริง และสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับครอบครัวของคุณ คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณสามารถเลือกระยะเวลา กี่ปี อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการสร้างมรดก 10 ล้านบาท อายุ 30 ปีนะยกตัวอย่างนะ ถ้าเราชำระเบี้ย 5 ปี เบี้ยประกันอยู่ที่ประมาณ 630,300 บาท แต่ถ้าชำระเบี้ย 10 ปีในวงเงินเท่ากันคือ 10 ล้านบาทนะเบี้ยประกันอยู่ที่ 336,200 บาท ถ้าเราชำระ 15 ปี เราเลือกชำระ 15 ปี เบี้ยประกันก็จะอยู่ที่ 251,000 บาท และถ้าเราเลือกชำระ 20 ปี เบี้ยประกันอยู่ที่ 211,400 บาท และถ้าเราเลือกชำระ 90 ปี เบี้ยประกัน 10 ล้าน ทุนประกัน 10 ล้าน เบี้ยจะอยู่ที่ 148,800 บาท ทันทีที่บริษัทรับ เท่ากับมีกองมรดก 10 ล้านบาททุกวัน คุ้มครองวันละ 10 ล้านบาทนะครับ เราส่ง 5 ปี 10 ปี 15 ปี นะแล้วหยุด แต่ยังคุ้มครองต่อไปถึง 90 ปีนะนั่นคือความมั่นคง นั่นคือมรดกที่สร้างไว้ให้กับคนที่เรารักนะครับ ตลอดชีพ 90 นะตอบโจทย์แน่นอนครับ